เรื่องให้ทำดีเหมือน เหมือนกันทุกคนนี่
ครับอืม
โอ้โหปู่ดีมาก
ครับ อืม
ขนลุกทุกที
ขนลุกใช่ไหมอ่ะถอดหมวกมาให้พรไม่ต้องร้องไห้หรอก อืม
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อืม คุณป้าเห็นปู่ไหมเนี่ย เห็นนะ อ้าวมานี่ใกล้ๆดิวะ บอกทุกคนไป เห็นปู่เปล่า เห็นนะ อืม เห็นไหมยังไงใกล้ๆมาใกล้ๆสิจุ๊บ
เห็น
เห็นนะอืม
จ้ะ
เดี๋ยว อยากคุยอะไรกับปู่อยากขออะไรปู่ว่ามาดิ
ขอให้ ทำดีเรื่อยไปขอให้ปู่ช่วยอย่างนี้ถ้าทำดีคนไม่
อืม
ให้ขอให้คนรักก็แล้วกัน
อืม อืม อ้าว ถ้างั้นนะอวยพรให้ร่างผมด้วยในต่อเนี่ย ขอให้ต่อไปยังไงตำหนักผมไปยังไงเร็ว
ให้รุ่งเรืองให้ทำดีเหมือน เหมือนกันทุกคน
ๆครับอืม
นี่ โอ้โหปู่ดีมาก
ครับ อืม
ขนลุกทุกที
ขนลุกใช่ไหมอ่ะ ถอดหมวกมาให้พรไม่ต้องร้องไห้หรอก อืม ไม่ต้องร้องนะ สิ่งใดที่ไม่ดีอยู่ในตัวลูกหลานกูนะเสนียดจันไรวิวันชัยเยออกมานะ ก้มหัวพุทโธในใจ อืม แบมือมา ทิชบายามากาทิชบา ลูบหัวไป อืม แบมือมา ลูบหน้าไป เออ แบมือมา ลูบหน้าไป เออ อืม ดีใจไหมลูกเจอปู่อ่ะ เจอตา ตาชื่อปู่ขุนหารนะลูกนะ อืม เป็นเจ้าพระยาอำเภอขุนหาร จังหวัดศรีสะเกษอืม
หน่อยถ้าเขาไปป้าจะไปด้วย
อืม ถ้าเขาไป
อืมไปตำหนักเออ
วัดตา เออป้า
ไปตำหนัก
ตามมานะเดี๋ยวจะพรมน้ำมนต์เสริมสิริมงคลให้เยอะๆเลย
ปู่ ไป
เอาบอกไปอีกที เห็นเราไหม เห็นนะ ใช่ ใช่องค์ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้คิดไปเองนะ
อ๋อ ไม่ได้คิดตั้งแต่ขึ้นไปเลยไม่ได้คิดอะไรเลยคิดว่าโอ้โห
ฮะ อืม
เต็มที่เลย
อืม ขอบคุณครับแค่นี้ ก็ดูเอานะครับ ป้าเขาตอนนี้ป้าอยู่เท่าไหร่ละ
หกเก้า
หกเก้า เพราะนั้นคนอายุหกสิบเก้าครับ เป็นชาวบ้านนะครับ จริงใจดูแล้วครับ คงไม่โกหกวันมานั่งเห็นอะไรคือคนละคืออยู่ตรงนี้ป้ารู้สึกไงเมื่อกี้ที่ปูเราไปขนลุกไหม
พอรู้รู้เออแต่เคยกับป้าก็
ขนลุก ขนลุกเลยใช่ป่ะ อืม โอเค ก็ขอให้ป้าสุขภาพแข็งแรงแล้วกันครับ ขอบคุณครับ อ่าแค่นั้นว่างๆไปเที่ยวกัน โอเค